การเช่า Campervan ที่เสียเงินแค่หลักพัน แต่ไปไหนก็ได้ EP นี้ต้องดู
Campervan ก็คือเป็นรถบ้านไปได้ทุกที่ที่มีถนนดีกว่า
อย่างนี้ถ้าเกิดผมอยากจะซื้อราคาเท่าไหร่พี่
คันหนึ่งก็ตกประมาณ3.5 ล้านถึง3 ล้าน
ฮะ
แล้วแต่อุปกรณ์ภายในว่าเราจะใช้
สาม
option เครื่องเสียง 300,000 เป็นเบาะไหมพรม
อ่ะฮะ
หรือจะเป็นเบาะหนังแล้วแต่วัสดุใช่
แล้วแต่แต่ง 3 ล้านกว่าซื้อไปใช้เองคุ้มไหมครับ
คุ้มครับแต่ต้องใช้ทุกวัน
<laughs> หุ้ยข้างในเย็นว่ะ อู้
แล้วก็มีห้องน้ำมีตู้เย็นอยู่นี่
ไหนนี่เหรอ
นี่ตู้เย็น
อ๋อนี่ตู้เย็น
นี่ตู้เย็นครับเครื่องเสียงอยู่นี่อันนี้อ่างล้างมือไมโครเวฟแล้วก็ห้องน้ำ
และอันนั้นอะไรอ่ะพี่ที่นอนอีกเหรอ
ก็ คือที่นอนครับข้างบนเนี่ยจะปรับเป็นที่นอนได้2 เมตรคูณ2 เมตร queen size ของเตียงบ้านเราตรงนี้ก็ปรับเป็นที่นอนได้เต็ม
ก็นอนสบาย
นอนสบายค่อนข้างที่ private ขับง่ายถ้าขับรถเป็นเหยียบเบรกเป็น ก็ไปได้ละ
โอ้คันนี้คันใหญ่
เคยไปสูงสุดเนี่ยคือ11
นั่งตรงไหน
1 2 3 4ละข้างหลังอีก9ข้างหลังอีก8 ถึง
แล้ว โอ้ย
9 คน
เพิ่งเห็นว่ามันมีข้างหลังด้วยโอ้ แจ๋วเลยอ่ะ
ผมทำ MOU กับอุทยานแห่งชาติไว้ทุกแห่งหมดละ
ว้าว
ก็คือจอดได้ทุกอุทยาน
เสน่ห์ของ Campervan มันคืออะไรพี่
ก็คือได้ท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวในจุดที่เป็นธรรมชาติแล้วไม่มี โรงแรมหรือที่พักตั้งตรงนั้นมองแล้วเห็นวิวพาโนรามาวิวหลักล้านแต่นอนหลักพันอะไรอย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าผมเป็นเจ้าแรกที่ให้เช่าในประเทศไทย
เป็นเจ้าแรกแน่นอนและอาจจะเป็นเจ้าเดียวนะตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนั้นปัจจุบัน
เราจะซื้อหรือจะเช่าดีกว่ากันครับ
ผมต้องถามคุณสองก่อนว่าปีนึงคุณสองเที่ยวได้กี่วัน
ปีหนึ่งไปทีหนึ่งแบบ
ปีหนึ่งก็เกิน 60 วันน่ะเที่ยวเกิน 60 วันน่ะ
60 วัน ซื้อถามหน่อยเพื่อนๆใครปีหนึ่งไปเที่ยว60วันบ้างคอมเมนต์มาหน่อย นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับไปพบกับการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ครับหลังโควิดผมบอกเลยนะครับว่าการออกลานกลางเต็นท์นะครับไปตั้งเต็นท์อยู่กลางเขาคุณผู้ชายอาจจะชอบแต่คุณผู้หญิงอาจจะบอกโอ้โหไม่ไหวไม่สะดวกห้องน้ำก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีวันนี้จะพาไปดูครับกับ Campervan ครับที่มีความสะดวกสบายมากกว่าเต็นท์มีห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนมีแอร์นอนเย็นๆกันแบบสบายๆซึ่งต้องบอกว่าหลายคนอยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Campervan คันนี้ครับแต่ต้องเสียหายหลายล้านมันไม่ไหววันนี้จะพาไปดูครับกับการเช่า Campervan ที่เสียเงินแค่หลักพันแต่ไปไหนก็ได้ EP นี้ต้องดู มาเลยเพื่อนๆครับพี่เดชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เกินที่คิดไว้ผมนึกว่าเป็นรถแบบว่าเราก็ต่อแบบหลังคาต่อเต็นท์ขึ้นไปเฉยๆ
อ๋อไม่ใช่ครับเพราะมาตรฐานเราได้มาตรฐานยุโรปเลยครับอันนี้มีจากเยอรมันจากญี่ปุ่นอะไรก็ใช้รุ่นแบบนี้นิวซีแลนด์ก็ใช้
โอ้โห อ๋อไอที่เขาเห็นแบบ Campervan ที่ไปขับนิวซีแลนด์นี่คืออย่างนี้เหรอ
ครับ ใช่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียในอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ลักษณะอย่างนี้
โอ้โห
ทีนี้มันแล้วแต่โมเดลว่าจะเป็นรถตู้หรือจะเป็นรถ four wheel แบบ
เผื่อเพื่อนไม่รู้ Campervan มันคืออะไรพี่
Campervan ก็คือเป็นรถบ้านคือจริงๆแล้วมันมาจาก
ครับ
motorhome motorhome ก็คือรถ ที่สามารถเป็นบ้านได้แล้วก็เคลื่อนที่
ชื่อตรงเลยมอเตอร์กับ home รวมกันอ๋ออย่างนี้ไอ้รถอย่างนี้จริงๆก็คือ
motorhome ครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็คือเรียกออกมาเป็น campervan ก็คือไซส์มันเล็กลงมาหน่อย
อ๋อจริงๆคือไอ้รถอย่างนี้ก็คือจริงๆมันคือ motorhome เหมาะไปไหน
ไปได้ทุกที่ที่มีถนนดีกว่า
เขาเอาไว้ไปเที่ยวกันไปพักผ่อนกันและไอ้
ครับ ครับ ครับครับ
campervan กับรถที่มันมีเต็นท์มันต่างกันยังไงอะพี่
campervan กับรถที่มีเต็นท์มันต่างกันคือรถที่มีเต็นท์เนี่ยก็คือเป็นรถธรรมดานี่แหละที่เราใช้กันทั่วไปแต่เราเอาเต็นท์ขึ้นไปกางอยู่บนหลังคาแล้วก็ตามบนกระบะมันเท่านั้นเองก็มี
ครับ อ่ะ
rack ถือนั่นก็คือไม่มีห้องน้ำไม่มีแอร์
อ๋ออ๋อ
อันนี้มีทั้งห้องน้ำมีทั้งแอร์ห้องอาบน้ำ
แปลว่านี้สบายกว่าเยอะเลยดิเอาแล้วอย่างผมก็เห็นอย่างรถตู้ที่เขาเอาไปดัดแปลงข้างในให้มันแบบปึ๊บปั๊บมีนู่นนี่นั่นอันนี้คือ
ครับ
motorhome เหมือนกันไหม
คือจริงๆแล้วรถตู้มันเป็นรถนั่งต้องถามก่อนว่ารถคันนั้นเนี่ยพอเอามาปรับเปลี่ยนแปลงสภาพรถเนี่ยคุณจะต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องถ้าคุณจะมาใช้บนท้องถนน
เอาเหรอมันไม่ใช่ใครจะปรับก็ได้เหรอ
ไม่ได้ครับจริงๆแล้วง่ายๆครับรถ11ที่นั่งพี่มาใส่เป็นรถ8ที่นั่งพี่ก็ต้องขออนุญาต
เออ
กรมการขนส่งทางบก
อ่าฮะ
รถตู้ที่เป็น11ที่นั่งพี่จะมาปรับเป็นรถนอนมีห้องน้ำมีแอร์ติดพี่ก็ต้องขออนุญาตจดทะเบียนให้ถูกต้องเพราะมันจะเป็นรถเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมที่จะต้องมีการเรื่องเสียภาษีเพิ่มเติมในการปรับปรุงหรือดัดแปลงสภาพ
อ่ะ อ๋อ อ่ะ อันนี้คือต้องทำให้ถูกต้อง
ในแง่ของกฎหมาย
อย่างนี้ถ้าเกิดผมอยากจะซื้อราคาเท่าไหร่พี่
คือผมไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะครับไม่ได้ผู้จำหน่ายผมเป็นผู้ให้เช่าในส่วนที่ผมซื้อมาหรือว่าตอนในตลาดเขาขายอยู่คันหนึ่งก็ตกประมาณ3.5
ครับ ครับ
ล้านถึง3 ล้าน
ฮะ
แล้วแต่อุปกรณ์ภายในว่าเราจะใช้
สาม
option เครื่องเสียง 300,000 เป็นเบาะไหมพรม
อ่าฮะ
หรือจะเป็นเบาะหนังแล้วแต่วัสดุใช่
แล้วแต่แต่ง 3 ล้านกว่าซื้อไปใช้เองคุ้มไหมครับ
คุ้มครับแต่ต้องใช้ทุกวัน
<laughs> ซึ่งคนอย่างเราเราจะขับไปไหนอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับบางคนถ้าซื้ออยู่3.5 ล้านแต่ถ้าเช่าอยู่ที่
วันละ 6,000 บาท
6,000 บาทถูกกว่าเยอะ นะฮะขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญครับเต็มที่ครับตามสบายเลยครับ
อุ้ยอุ้ยข้างในเย็นว่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเรานึกว่าข้างในมันจะแบบตู้อบร้อนๆด้วยป่ะตู้ไอติมเลยนี่ว่ะอู้ นี่เข้ามาตรงนี้เอาพี่ขึ้นมาด้วยกันเคยมาไหมพี่อ่ะ นี่ผมจะพามาดู
ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่อย่างที่บอกครับ
ครับ
นี่เราสำหรับให้นั่ง
ฮะ
จัดไว้สำหรับเวลานั่งเดินทางเวลาคนขับไปเราก็คุยเจรจากันได้ข้างหลังอาจจะมีสังสรรค์ได้
อ่าฮะ ครับ อ่า อ่าอ่า
navigator ก็นั่งข้างได้แล้วแถมตรงนี้ได้อีก
อ่า
3-4 คนแล้วก็มีห้องน้ำมีตู้เย็นอยู่นี่
ไหนนี่เหรอ
นี่ตู้เย็น
อ๋อนี่ตู้เย็น
นี่ตู้เย็นครับ
หยิบมาเครื่องดื่มเย็นๆหยิบมาตรงนี้
เย็น ใช่ครับเครื่องเสียงอยู่นี่อันนี้อ่างล้างมือไมโครเวฟแล้วก็ห้องน้ำคือเวลาคนสูงอายุหรือคนเดินทางที่ไม่อยากจะจอดพักแวะเข้าปั๊มน้ำมันเต็มแล้วก็สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้
ฮะ ครับ ฮะ โอ้เจ๋งอะ
ทันที
และไอ้อันนั้นอะไรอะพี่ที่นอนอีกเหรอ
ก็ คือที่นอนครับข้างบนเนี่ยจะปรับเป็นที่นอนได้กรณีถ้ามี Family มีเด็กจะนอนเดินทางโดยอยากจะให้พักผ่อนก็กางเป็นที่นอนให้เด็กนอนได้ในระหว่างการเดินทางแต่เวลาจอดนอนเนี่ยตรงนี้ก็ปรับเป็นที่นอนได้เต็มข้างบนเนี่ย2
อ่า อ๋อ มัน
เมตรคูณ2 เมตร queen size ของเตียงบ้านเรา
ก็นอนสบาย
นอนสบาย
คนขับเขาต้องมีเทคนิคพิเศษไหมอะ
ไม่ต้องขับรถ Fortuner ได้ก็ขับได้แล้วครับแต่ระวังแค่เรื่องความสูงบ้านเราเนี่ยเวลาเรามุดอยู่เทิร์นลอดสะพานใต้สะพาน
ขับได้เลย ใต้สะพาน
เท่านั้นเองที่ระวังความสูง
ครับ
ถ้าความสูงอะไรที่เขาบอกว่าความสูงต้องไม่เกิน3 เมตร 60เราต้องไม่ข้ามครับ
ครับ คำถามหนึ่งเลยนะพี่เพื่อนน่าจะสงสัยกระจกนี่ข้างนอกมองเข้ามาเห็นไหม
เห็นบางลางแต่ไม่เห็นแบบเราเป็นวันเวฮะมันออกมองออกไปสว่างชัดแต่มองเข้ามาเนี่ยจะเห็นแบบลางเพราะเป็นกระจก
ลางๆ
double
แล้วผมปิดมืดเลยได้ไหมให้ข้างนอกมองเห็น
ได้ครับมันจะมีม่านเวลาเรานอนเนี่ยเราถึงจะปิดส่วนใหญ่เราจะมีมุ้งลวดนะครับนี่ครับปิด
อ๋อ
แล้วถ้ากรณีที่บอกว่าเราไปอยู่ต่างจังหวัดที่เย็นๆแล้วเราต้องการอากาศภายนอกเราก็ดึงมุ้งลวดลงมาเรากลัวยุง
ปึ๊บ
มีมุ้งลวดกันยุง
มีมุ้งลวดให้ได้อากาศด้วย
หน้าต่างนี้เราก็เปิดออกไป
อ๋อ
ครับ
คันนี้นะครับให้เช่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
วันละ 6,000 บาทครับ
วันละ 6,000 บาทเท่านั้นเองลองคิดภาพ
ครับ นอนได้ 4-5 คน
เหมือนถ้าสมมติผมอยากไปเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ไหนจะต้องค่ารถค่าน้ำมันค่าที่นอนใช่ป่ะก็อย่างนี้ไปเลยครบเรียบร้อย
ครับ ครับใช่ครับ ไปเลยครับเรียบร้อยค่อนข้างที่ private ขับง่ายถ้าขับรถเป็นเหยียบเบรกเป็น ก็ไปได้ละไปขับขี่ก็ไปขี่ส่วนบุคคลธรรมดา
ทั่วไปอ๋อไม่ต้องมีใบขับขี่พิเศษ
ไปขี่ส่วนบุคคลธรรมดาครับ
โอ้คันนี้คันใหญ่โอ้ยใหญ่กว่าคันนั้นนะ
คันนี้คันใหญ่กว่าครับเป็น6 ล้อ
เอ้แต่มันไม่มีโต๊ะนี่พี่คันนี้
มีครับตรงเนี้ยจริงๆอันนี้สภาพที่เห็นเนี่ยคือเป็นที่นอนพอดีนอนเพิ่งตื่น
<laughs>
<laughs> ครับเราก็จะปรับเป็นที่นั่ง
อ๋อนี่ไงเขาโยนขึ้นไปข้างบนเงี้ยเหรอ
ขอเวลา 1 นาที
ปึ๊บปึ๊บ
ครับมันก็จะกลายเป็นที่นั่งแล้ว
ปึ๊บพับ โอ้ไม่ยากเลยนะพี่นะ
ครับเป็นที่นั่งแล้วครับ
1 นาทีเสร็จแล้วกลายเป็นที่นั่งขอผมลองนั่งหน่อยนะครับ
อ่ะเชิญครับเชิญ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 ครับเชิญครับลองนั่งดูครับว่ามันนุ่มไหม
ขอลองนั่งตรงนี้ปั๊บ
ลองนั่ง ขยับได้ครับโยกได้เมื่อกี้นี้ล็อกไว้ฮะเข้าออกก็แล้วแต่ครับ
เวลาคนจะเข้า อ๋อ อันนี้นั่งได้กี่คนพี่
อันเนี้ยจริงๆแล้วนั่งเดินทางเคยไปสูงสุดเนี่ยคือ11
นั่งตรงไหน <laughs> 11นั่งตรงไหนพี่
ตรงเนี้ย1 2 3 4ละ
4แล้ว
ข้างหลังอีก9ข้างหลังอีก8 ถึง
โอ้ย
9 คน
เพิ่งเห็นว่ามันมีข้างหลังด้วยเฮ้ยขอไปดูก่อนขอไปดูก่อน
เชิญเชิญเชิญครับ
โอ้ เฮ้ย feel นี้โซนนี้ดี
ครับ
แจ๋วเลยอ่ะอันนี้คือนอนจริงๆจังๆได้นะ
นอนได้เลยครับ
ผมสูง
ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกว่านอนได้4 คน2คู่เนี่ยก็ไว้1ตรงนี้2คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
ผมสูง170กว่า
ครับ
แน่นอนเนี่ยแล้วตรงนี้มาปูเบาะไหม
ใช่ใช่ ก็มีที่นอนถ้าเป็นเบาะครับตรงนี้ก็จะเป็นลงไปเป็นฐานแล้วก็มีที่นอนเต็ม
อ๋อมันก็ อ๋อก็เหมือน อ๋อถ้างั้น6คนก็ได้ก็เบียดกันหน่อยอย่างนี้นะคันเล็กราคาอยู่ที่
ก็คือ2 เมตร 20 ใช่ครับ วันละ 6,000 บาท
วันละ 6,000 บาทแต่คันใหญ่ราคาอยู่ที่
12,000 บาท
12,000 บาทอุ้ยก็มันก็เบิ้ลขึ้นไง
ครับ ใช่ครับก็ไปได้เยอะขึ้นได้ครับ
แต่คนมาก็แทบจะเบิ้ลขึ้นเลยนะ อยากจะเช่ารถของพี่ไปอ่ะเมื่อกี้เราคุยเรื่องคันเล็กเนี่ยมีแค่อะไรนะใบขับขี่
ก็เลยขี่ส่วนบุคคลธรรมดาเนี่ยแหละครับก็ใช้ได้เลย
แต่คันใหญ่ต้องมีอะไรพิเศษไหม
ก็ได้เหมือนกันครับเพราะอันนี้ก็จดเป็นเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมเหมือนกัน
เฮ้ยแต่มันดูเหมือนเป็นรถตู้อ่ะพี่ต้องมีใบขับขี่แบบสำหรับรถใหญ่ปะ
ไม่ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจดรถประเภทที่ถูกต้องตามกฎหมายก็เหมือนกับรถตู้อะฮะขับรถตู้คอมพิวเตอร์เนี่ยต้องใช้ใบขับขี่อะไรก็ส่วนบุคคลธรรมดาครับ
ครับ งั้นมีแค่ใบขับขี่อันเดียวใช้ได้นะครับ
ครับ ครับตัง
ตัง
ค่าเช่า
ใบขับขี่แล้วก็ตังมามีต้องมัดจำเปล่าอ่ะ
มีครับรถเรามีประกันอยู่แล้วแต่มันต้องมี
ครับ
ประกันการเสียหาย 30,000 บาท
ประกัน 30,000 บาทคันเล็กล่ะ
30,000 ครับหาย เหมือนกันครับ
30,000 บาท
จริงๆคันใหญ่เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับเพราะความสูงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ4 เมตร 25ผมอยากจะแนะนำว่าให้คนขับของเราขับไปให้
อ๋อพี่มีคนขับดูแลให้
มีคนขับให้บริการให้ครับต่างหากก็คิด
อุ้ยอย่างนี้ยิ่งแจ๋วเลยนะ
1,500 บาทต่อวัน
1,500 บาทต่อวันซึ่งเขาเชี่ยวชาญด้วยซึ่งผมแนะนำ
ต่อวัน ใช่ครับแล้วเขาก็จะมาคอยจัดที่นอนให้เติมน้ำให้
เฮ้ย
เคลียร์เรื่องห้องน้ำให้
คนขับอะนะ
ครับเขาก็เป็น butler ที่จะมาดูแลเป็นพ่อบ้าน
แปลว่า1ใช้ใบขับขี่2ใช้เงินคันเล็ก 6,000 คันใหญ่
ครับ 12,000 บาท
12,000จะเอาคนขับเพิ่ม 1,500 สำหรับคันใหญ่เท่านั้นมัดจำ
1,500 บาท
30,000 ถ้ากลับมาทุกอย่างอยู่ครบ
ครับ ถ้าคนขับของเราไม่ต้องมีมัดจำเรารับผิดชอบเอง
เอาละถ้าอย่างนั้นครับเรารู้วิธีการใช้แล้วอยากจะไปตั้ง campervan แบบนี้ในประเทศไทยมันตั้งที่ไหนบ้างพี่
ตอนนี้ผมทำ MOU กับอุทยานแห่งชาติไว้ทุกแห่งหมดแล้ว
ว้าว
ก็คือจอดได้ทุกอุทยานแต่เสียค่าเข้าตามกฎหมายของอุทยานแต่ละที่ในส่วนของ
ครับ ครับ
campsite ของเอกชน
ครับ
อย่างเช่นรีสอร์ทลานกางเต็นท์ใหญ่ๆอย่างเขาใหญ่เอ่ยสวนผึ้งอันนั้นจะเป็นเอกชนแต่ละที่ก็อยู่ที่300-500 บาทก็มีจอดใช้ไฟได้มีห้องน้ำให้มีลานซักล้างให้ถ้าอุทยานแห่งชาตินะครับอย่างดอยอินทนนท์เราทำไว้แล้วขึ้นไปบนดอยจอดบนดอยเลยแล้วก็ทุ่งแสลงหลวงที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือแม่สอดแม่เมยอุทยานแห่งชาติแม่เมยจังหวัดตากแล้วก็มีหาดวนากรอยู่ประจวบหาดวนากรติดทะเลเลยครับ
อ่าฮะ นี่ได้เลย ด้วยเหรอ อุ้ย
เขาก็จะทำมีลานมีช่องจอดรถมีโต๊ะให้นั่งแล้วเป็นอุทยานแห่งชาติระดับต้นๆของประเทศไทย
อีกอันหนึ่งที่ต้องไปกันนั่นคือเขาใหญ่ใช่ไหมพี่
ฮะ ครับเขาใหญ่
โอ้
บนลานเขาใหญ่เลยฮะเป็นลานเฮลิคอปเตอร์เก่าก็เขาเอามาทำก็ทำห้องน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า โอ้ดีเลยนะพี่เดชผมถามหน่อย
ครับ ครับ
เสน่ห์ของ campervan มันคืออะไรพี่
ก็คือได้ท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวในจุดที่เป็นธรรมชาติแล้วไม่มี โรงแรมหรือที่พักตั้งตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นวิวอากาศลักษณะของธรรมชาติอยู่ในอุทยานหรืออยู่ในภูเขาที่มองแล้วเห็นวิวพาโนรามาวิวหลักล้านแต่นอนหลักพันอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ได้สร้างอะไรเสน่ห์ของ campervan ก็คือไปในธรรมชาติอย่างเช่นวังน้ำเขียวอย่างเงี้ยมองไปเนี่ยเป็น
ครับ
park ของเอกชนนะฮะ
ฮะ
แต่จะมีกวางมีอะไรเงี้ยมาเดินแต่เรามองเห็น
ฮะ
ถามว่าอยู่ดีๆเราจะไปนอนอยู่ใกล้ชิดอย่างนั้นเนี่ยในโรงแรมมีไหมไม่มีไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ พี่เดชแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าธุรกิจพี่มันเหมือนแบบไอ้ที่เขาแบบให้เช่าขับอยู่นิวซีแลนด์ต่างประเทศเลยพี่เริ่มมาได้ยังไงพี่
ครับ เดิมเนี่ยไม่ได้คิดจะทำธุรกิจ
อ่าฮะ
campervan
ครับ
ให้ลูกค้าเช่ามันเป็นโปรเจกต์ความฝันเมื่อตอนที่ผมจีบกับแฟนนะฮะพาเขาไปเที่ยวนิวซีแลนด์แล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีพื้นที่หลายล้านไร่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติและเป็นที่สวยๆทำไมไม่คิด
นั่นแน่
ว่าตรงอุทยานเนี่ยสามารถไม่ต้องไปสร้างอะไร แต่เราทำเป็นลักษณะการเที่ยวเหมือนกับที่นิวซีแลนด์ก็คือเป็น park เป็นที่ลานกลางเต็นท์
อ่าฮะ
หรือเป็นที่จอดรถ campervan
อ่าฮะ
รถ motorhome อย่างเงี้ยเราก็เลยมาคิดว่าถ้าเรามีทุนนะระดับหนึ่งเราคงจะลองซื้อมาใช้สักคันหนึ่งนั่นก็เริ่มจากตรงนั้นเสร็จขับไปเรื่อยๆคนก็ถามว่าไปเช่าได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็ก็น่าจะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ อันนึงที่สำหรับเที่ยวธรรมชาติได้
อ๋อ
เราก็เลยเปิดมาว่าลองให้เช่าดูคันที่1คันที่2คันที่3 มันก็เลย5 คันเลย
แปลว่าตอนแรกพี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำ
คือเดิมเนี่ยเป็นธุรกิจเราทำเกี่ยวกับเรื่องรถบัสรถโดยสารรถทัวร์อยู่แล้ว
อ่า
แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำธุรกิจรถ
อ่าฮะ
motorhome หรือรถบ้านให้เช่าหรอกใจเอามาใช้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าเราชอบเที่ยวหนึ่งเป็นคนชอบขับรถ
ครับ
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนั่งเครื่องบิน
อ่า
อันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักผมต้องบอกว่าผมเป็นเจ้าแรก
อ่า
ที่ให้เช่าในประเทศไทยแต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีเห็นใครให้เช่า
อ่าฮะ
เพราะว่าคันหนึ่ง3 ล้านกว่า แล้วจะซื้อมาให้คนอื่นเขาเช่าโดยที่ไม่มีการดูแล maintenance หรือทรัพย์สินนะครับรถใครๆก็รัก
แปลว่าต้องชอบและเฉพาะทางจริง
ถูกใช่ครับใช่
แปลว่าตอนนี้พี่เดชเป็นเจ้าแรกแน่นอนและอาจจะเป็นเจ้าเดียวนะตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนั้นปัจจุบัน
อยากจะให้พี่เดชครับช่วยแนะนำกับเพื่อนๆหน่อยว่าสำหรับคนที่อยากจะมีรถแบบนี้เนี่ยไปเที่ยวบ้างอ่ะให้คำแนะนำนิดนึงว่าเราจะซื้อหรือจะเช่าดีกว่ากันครับ
ผมต้องถามคุณสองก่อนว่าปีนึงคุณสองเที่ยวได้กี่วัน คุณสองเที่ยวแบบต่างประเทศไหมไปทีละ15วัน ไปทีละ20วัน
โอ้
ปีหนึ่งไปได้3ครั้ง แต่ถ้ายังทำไม่ได้
เต็มที่3 วัน2คืนของผม
ผมเนี่ย แน่นอนถ้าอย่างนั้นเนี่ยปีหนึ่งได้เที่ยว3ครั้งเนี่ย
อ่ะ
คุณสองเช่า คุณเอาเงินที่ซื้อ3ล้านกว่าเนี่ยเอาดอกเบี้ยไปฝากเอาเงินไปฝากเอาดอกเบี้ยมาเช่าผม
อ่ะ เอามาเช่าดีกว่า
<laughs> เพราะว่าคุณสองซื้อมันไม่ใช่แค่ซื้อแล้วคุณสองเอาเข้าไปในเก็บในตู้เย็นได้
อ่ะ
คุณสองจะต้อง maintenance
อ่ะ
คุณสองต้องมีคนดูแลเรื่องแบตเตอรี่เรื่องไฟเรื่องรถเรื่องบ้าน เรื่องยมยาง เรื่องน้ำมันเครื่องเรื่องประกันภัย คุณสองจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณสองจ่ายไปที่คุณสองไม่ได้ใช้นะฮะ
และนี่คือความคุ้มค่าที่แตกต่างมากกว่าถูกป่ะครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าไลฟ์สไตล์เป็นไงต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าไปบ่อยปีนึงไปทีนึงแบบ
ปีหนึ่งก็เกิน 60วันน่ะเที่ยวเกิน 60วันน่ะ
60 วัน ซื้อถามหน่อยเพื่อนๆใครปีนึงไปเที่ยว60วันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยใช่ไหมงั้นต้องบอกนะครับว่านี่คือธุรกิจจริงๆนะครับ campervan ของจริงนะครับจากคนที่ชอบท่องเที่ยวตัวจริงและสามารถพาเพื่อนๆไปเที่ยวจริงๆได้ด้วยนะครับลองตัดสินใจดูครับการไปเที่ยวธรรมชาติตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์แล้วก็เป็นความต้องการมากๆถ้าจะไปเที่ยวทั้งทีลองให้ campervan เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เดชมากคร
ครับ ครับขอบคุณคุณสองัมากครับขอบคุณที่มาเยี่ยมครับ
บ